สวัสดีครับ พบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกนะครับวันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2564 ตลาดเปิดตลาดภาคบ่ายมาต้องบอกเลยว่า ตัวใหญ่ยังคงมาอย่างเนืองแน่นได้ว่าทำให้ดัชนีสามารถทะลุไปถึง 1,550 จุดได้ แต่ณมาล่าสุดตรงนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแรงคงแรงขายนี่แบบว่า ทำกำไรมาพร้อมยืนไม่ได้ยืนไม่ผ่านขาก็สั่นตรงจุดนี้เรียกว่าทำให้ ภาพรวมหรือว่าดัชนีเองตรงนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านฮะ 1,550 จุดตอนนี้ก็ลงมาทดสอบนะเรียกว่าอยู่ตรงเหนือ 1,541 จุดตรงจุดนี้เรียกว่าบวกไปเพียงแค่ 1.59 จุดถือว่าบวกเพียงเล็กน้อยนะแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าในแง่ของทั้งตัวใหญ่ตัวกลางตัวเล็กนะหรือแม้แต่บนกระดาน MEI ก็ถือว่าโดยภาพรวมๆเราถือว่ามีการ ซื้อขายมีเก็งกำไรกันนี้กันอย่างคึกคักตรงจุดนี้ด้วยว่าก็ต้องมีสะบัดสะบัดกันบ้างนะก็ถือเป็นเรื่องราว ปกตินะครับตรงจุดนี้ถามว่ามีประเด็นอะไรนะทำให้ ตลาดบ้านเราแบบว่าขึ้นไปแบบทดสอบนะเหนือ 1,550 จุดได้นะก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะนอกจากในเรื่องของตัวแปรในเรื่องของผู้ป่วยนะด้วยว่ามีการหายกลับบ้านนะจำนวนนี่ 22,806 รายนะถือว่าสูงกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อก็อยู่ที่วันนี้นะครับอยู่ที่ 19,843 รายนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ก็ 235 รายนะแต่แหมถ้าให้ดีจริงๆก็ต้องตัวเลขผู้เสียชีวิตน่าจะ น้อยกว่า 200 รายต่อวันก็จะเป็นที่แบบว่า สัญญาณบวกอย่างแท้จริงตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้ถือว่าก็ต้องมานั่งติดตามกันนะด้วยว่าก็จะมีการรายงานข่าวกันแบบว่าทุกวันนะด้วยว่าเป็นความเคลื่อนไหวนะทางด้านฝั่งของสบคเองตรงจุดนี้ซึ่งนอกจากเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อเองเรื่องของโควิดเองวันนี้ก็มีการจัดกิจกรรมนะในส่วนของคาร์ม็อบนะครับของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและคณะราษฎรนะครับเพื่อที่จะขับไล่นะครับเรียกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหมนะรวมกับการขับไล่ทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสนะครับพรหมเผ่านะรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์จุดนี้ก็ถือว่าการเมืองก็ยังคงแบบว่า ยังคงมีความเคลื่อนไหวกันอย่างคึกคักนะแม้ว่าจะมีการ แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ก็ตามตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าก็ต้องมานั่งติดตามกันนะทั้งในเรื่องของข่าวสารนะครับทั้งในส่วนของทั้งในประเทศนะครับแล้วก็ ต่างประเทศนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกสัญญาณที่ดีนะครับในส่วนของวันนี้ก็มีข่าวมาในด้านของแคนาดาเองนะครับมีการเปิดพรมแดนทางด้านของสหรัฐนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าแคนาดามีการประกาศยกเลิกนะครับคำสั่งห้ามชาวสหรัฐเดินทาง ข้ามพรมแดนเข้าประเทศแล้วเมื่อวานนี้นะเพื่อเป็นการปูทางกลับเข้าสู่ภาวะปกติหลังที่มีการออกคำสั่งในห้ามเดินทางเนื่องจากการแพร่ระบาดของ โควิด -19 นะในขณะที่ฝั่งสหรัฐก็ยังคงรักษาข้อจำกัดนะดังกล่าวข้างต้น กับชาวแคนาดาไว้เหมือนเดิมนะครับล่าสุดมาก็มีการอนุญาตนะครับให้พลเมืองชาวสหรัฐและผู้อยู่อาศัยตามกฎหมายต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างครบถ้วนนะครับและมีผลตรวจโควิดเป็นลบภายใน3 วันนะเพื่อให้ข้ามแดนมายังแคนาดาได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณเป็นข่าวที่ดีนะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองรายการ Make Money FM 97 MHz สักครู่ครับ ครับผม
ครับติดสายแล้วครับ
ครับผม
โฟกัสตลาดทุน
15:44 นาทีเอา ลืมเปิดไมค์อีกแล้วนะ 15:44 นาทีท่านผู้ฟังอยู่กับผมธนพงศ์ครับทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97.0 เมกะเฮิรตซ์ Quality News Station สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยช่วงนี้มาพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรโชตินันท์ บุกโต๊ะข่าวบก.ครับสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังรายการ Make Money แล้วก็รายการบุกโต๊ะข่าวบก.ทุกท่านครับผม
ครับบุกโต๊ะข่าวบก.กับ HOONINSIDE นะฮะท่านผู้ฟังฮะคุณประสิทธิ์ครับ
ครับผม
วันนี้ตลาดดีนะ
ครับผมนะโดยภาพรวมๆนะก็ต้องถือว่าขึ้นไปทดสอบนะเรียกว่าไปทะลุ 1,550 จุดได้แต่ก็โดนเทคโดนขายเอางี้แล้วกันนะเพราะว่าเราผมว่านักลงทุนคงไม่มีใครไว้ใจกองทุนตรงจุดนี้นะไม่รู้ว่าการลากขึ้นมาเนี่ยแบบว่าต้องการที่จะ
ใช่ ถูก
เชือดนะเชือดรายย่อยหรือไม่นะผมเชื่อว่ารายย่อยเองก็ไหวตัวทันนะพูดง่ายๆก็ไม่ได้แบบว่า ติดกับนะผมเชื่อว่านะดูจากตัวเลขสุทธิอย่างเมื่อวานที่กองทุนซื้อกันแบบว่ามากมายแต่ว่าฝั่งขายก็คือรายย่อยนะครับวันนี้ผมเชื่อว่ารายย่อยก็ยังคงน่าจะเป็นผู้ขายสุทธินี่อย่างต่อเนื่องคุณธนพงษ์นั้นในขณะที่กองทุนก็น่าจะซื้อพูดง่ายๆโดยจากตัวหุ้นของ Market Cap ใหญ่ๆหลายๆตัวก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะในขณะที่ถามว่ามีสัญญาณมีข่าวที่แบบว่าเป็นบวกทำให้กองทุนแบบว่า comeback นะเรียกว่า ตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นซื้ออย่างต่อเนื่องก็ไม่ได้มีอะไรเป็นแบบว่าพิเศษนะคุณธนพงศ์นะ
ใช่ครับไม่มีอะไรฮะ
มีแต่ ไม่ได้มีอะไรไม่ว่าจะมีเรื่องของไอ้ตัวเลขคนกลับบ้านได้เยอะขึ้นแต่ผมว่า ยังไม่ใช่คีย์หลักๆนะตรงจุดนี้ นะฮะสำหรับ
อือฮึ
ตัวของกองทุนแต่ว่าวันนี้ตัวเก็งกำไรนะต้องบอกเลยว่าวันนี้หุ้นในกลุ่มของอาณาจักรพุ่มพันธุ์ม่วง
นะ
นะ
คึกคักเชียว
โอ้โหแค่เห็นนามสกุลพุ่มพันธุ์ม่วงแค่นั้นเลยแล้วทุกคนแบบลุยแล้วอีกแล้วกัน <laughs> เมื่อวานพ่อก็บอกลูกชายอย่าขายนะลูก <laughs> ไม่ดีอะไรเงี้ยนะฮะพูดง่ายๆนะครับ
คืออย่าง WP เนี่ยโอ้โหไปลิ่งกันตั้งแต่เช้าเลยนะ
ครับผม
เอองบไม่ได้ดีนะเนี่ย WP อ่ะ
ครับผมก็มีพุ่มพันธุ์ม่วงเอางี้กันนะคนก็เล่นแบบ ไม่คิดชีวิตอะนะเอางี้แล้วกันนะเหมือนกับแบบเข้าไป
เออ
ไอ้ลุยไอ้นะไอ้สามารถดิจิตอลเนี่ยเห็นพุ่มพันธุ์ม่วงถือหุ้นใหญ่ก็ลุยกันไปเอางี้แล้วกัน
ใช่ใช่
นะผมว่า regulator คง
อยากรู้ว่าพุ่มพันธุ์ม่วงมีเป็นแบบไหนเนี่ยโอ้ท่านผู้ฟังต้องมาเจอแล้วผมจะเล่าให้ฟัง เราเคยไปมาเก๊าด้วยกันพุ่มพันธุ์ม่วง
นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะผมว่าทางด้านของตลาดกลตยังคงจะกุมขมับแหละโอ้โหคุณภาพนักลงทุนรายย่อยบ้านเราดูแล้วแบบเข็นไม่ขึ้นจริงๆ <laughs> นี่แหละคือวิถีของนักเก็งกำไรนะฮะพูดง่ายๆเขาไม่ได้แบบมาตามหลักตามวิชาการหรอกคุณพยายามแบบว่าจะไล่แบบเอ้ยไปเทรด
ครับ
หุ้นตัวใหญ่เทรดบิ๊กแคปตี้คุณไปเทรดทำไมพวก หุ้นตัวเล็กๆกะเลกะลาดอะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ยเวลาตัวเล็กๆแรงๆก็จับติดคุกจับขังกง cash balance อะไรเงี้ย ประพฤติตัวไม่ดีก็ยืดต่อไปขยายต่อไปเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
เออ มันเก่งจริงๆนะเนี่ยผมว่าคนที่ติดตัวเซเว่นอัพเนี่ยเราเห็นในตัวWP Ceiling ไปเนี่ย ก็เลยหันกลับมาเล่นตัวนี้เปล่า
<laughs> ก็บอกว่าเขา
โอ้เทรดกันมาน่าดูเลยเนี่ยเคาะกันแบบตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยเนี่ยโอ้
ถือว่าเป็นมีอะไรมียี่ห้อแบรนด์เนม พุ่มพันธุ์ม่วงเอาอย่างนี้กันนะถือว่าเป็นยุคเนาะพูดง่ายๆนะ
อ่า ใช่ใช่
ยุคสมัยหนึ่งเราเห็นแบบโอ้เสี่ยยักษ์ถือ
เออ
เสี่ยป๋องถือไวไวควิกอะไรเงี้ยนะ นะหรือเสี่ยปูถือคุณนเรศถือคนก็จะแห่กันแบบลุยกันอะไรเงี้ยนี่ยุคสมัยก็ กาลเวลามันจะเปลี่ยนไปเป็นแต่ละ ช่วงๆนะพูดง่ายๆ
แต่ผมไม่เสียคือตัวอื่นไม่ตัวอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะผมไม่เสียดายตัว SDC เนี่ยแหละ ตั้งแต่ช่วงราคาประมาณสัก20 ตังค์30 ตังค์เนี่ยโอ้เสียดายจริงๆไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้นะ
ครับผม นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะฮะถือว่าเป็นการเก็งกำไรแล้วกันนะฮะไม่ได้แบบว่าพื้นฐานเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ WP นะฮะตรงนี้ที่แบบว่าเข้าไปลุยเข้าไปเล่นกันอะไรแต่ว่าอ่ะเป็นจิตวิทยาแล้วกันนะสำหรับการ เก็งกำไรนะสำหรับนักเก็งกำไรจริงๆจุดนี้นะถ้าเกิดว่าไม่ใช่สาย hardcore ไม่ใช่สายซิ่งก็อย่าไปแบบว่าไป ยุ่งแล้วกันนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการประกาศงบ นะครับไตรมาส2ครึ่งปีแรกนี่ก็ใช้เวลา
ใช่ครับ
ว่างๆนะมาศึกษามาอ่านงบการเงินผมว่าเราคงได้เห็น อนาคตได้เห็นทิศทางของแต่ละกิจการนะเพราะว่าบางคำอธิบายต้องบอกเลยนะเขามีการซ่อนแผนธุรกิจซ่อนกลยุทธ์สำหรับปี64ด้วยนะแล้วคือมีการเขียนออกมาแบบว่าชัดเจนนะพร้อมที่จะคือมันจะเป็นอะไรที่แบบนิมิตหมายที่ไปสู่ปี65หรือเส้นทางที่ต่อไป
ครับผม
ในอนาคตที่เขาจะก้าวเดินในจุดนี้นะผมเชื่อมีหลายๆบริษัทนะที่แบบว่า เขาแจ้งนะแต่เขาแบบแอบอยู่ตรงแนบท้ายเอางี้แล้วกัน
อือฮึ
นะครับตรงเลื่อนดูเยอะๆนะฮะพูดดีมันอยู่ตรงท้ายๆพูดง่ายๆนะผมก็เห็นในหลายกิจการ
คือพูดง่ายๆในช่วงของการประกาศผลประกอบการท่านผู้ฟังอย่าอ่านแค่เฮ้ยไตรมาส 3อะไรคุณต้องไปดูเขาจะมีอันนึงก็คือเป็นเอกสารประกอบที่แนบมา
ครับผม
อธิบายสาเหตุ คุณเข้าไปอ่านในนั้นแล้วคุณจะเข้าใจเลยนะบางทีคุณอาจจะฟังว่าเฮ้ยผมบอกคุณประสิทธิ์เอาอะไรมาเล่าแต่แสดงว่าบริษัทต้องโทรมาบอกอะไรคือเปล่าบางทีเราไปอ่านนี่แหละเอกสารแนบคือด้วยความที่ว่ามันเป็นงานมันเป็นหน้าที่แล้วก็คือเราอยู่กับตลาดเนี่ยเราก็ต้องรู้วิธีว่าเราจะต้องหาข้อมูลอะไรแบบไหนนะแล้วก็เอามาวิเคราะห์
ใช่ครับผม ครับผมเพราะว่าอย่าลืมนะว่าช่วงนี้โควิดต้องบอกเลยว่ามันทำให้แบบว่ามันไม่สามารถติดต่อได้อะพูดง่ายๆ <laughs> ทุกคนก็อยู่บ้านใครบ้านมันนะเนาะพูดง่ายๆนะฮะหรือว่าจะมาแบบว่าพบปะสังสรรค์มันก็ไม่มีแล้วตรงนี้เรียกว่าน่าจะยาวนะรอบนี้นะฮะ
ใช่
สำหรับการที่แบบว่าจะมาพบปะกันพูดคุยกันแบบว่าใกล้ชิดนะสิ่งนี้เรียกว่าก็คงต้องเป็นแบบว่าเนี่ยต้องมานั่งอ่านดูแหละที่เขา
ครับผม
แจ้งตลาดหลักทรัพย์มาอะไรมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ต้องมานั่งต่อสายคุยกับคุณธนพงศ์ นะครับ
ครับผม
นะอ่ะต่อไปอีกตัวนึงตัวกันกุลคุณธนพงศ์มีอัปเดตวันพรุ่งนี้เขาประชุมบอร์ด
ครับผม
นะครับ
ประชุมบ่ายหรือเช้า
ผมเดานั้นน่าจะบ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ถ้าบ่ายพรุ่งนี้วันที่11ถ้าบ่ายก็ออกเย็น
ใช่ครับ ครับผม
บ่าย โอเลยนะคุณประสิทธิ์
อ๋อเหรอฮะ
ลีโอก็ประชุมบ่ายเหมือนกัน
อืม แต่ที่แน่กันกุลเขามีวาระด้วยปันผลระหว่างกาลเลยนะตัวของกันกุลนะลีโอ
ถูกต้องแล้วมีปันผลระหว่างกาลด้วย
ลีโอมีไหมลีโอมีไหม
ลีโอมี่ ให้ผมพูดทำไมเนี่ย โอ้เดี๋ยวท่านผู้ฟังตกใจท่านผู้ฟังดีใจอะไร
<laughs>
ถือกันไปอาจารย์คือเรียวเงินเยอะไอ้กำไรเยอะ จะเก็บไว้ทำอะไรก็จ่ายปันผลไปเลยอย่าคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวเอาเงินไปจำเทคโอเวอร์เงินเทคโอเวอร์บริษัทเนี่ยมันเป็นเงิน IPO เงิน IPO เขามีเงิน IPO แล้ว IPO นี่ห้ามไปใช้อย่างอื่นแล้วเอาไปใช้เทคโอเวอร์อย่างเดียว
ครับผม นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามนะเพราะว่างบของโลจิสติกนี่เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหแบบ น่าดูเอางี้แล้วกันน่าดูและน่าจับจ้อง นะครับเพราะว่าอย่าง
บอกนะกันกุลเนี่ยปันผลระหว่างกาลเป็นการจ่ายครั้งแรกนะในรอบ หลายปีไม่ใช่รอบหลายปีไม่เคยจ่ายระหว่างกาลมาก่อนเลยมั้งกันกุล
<laughs> ส่วนใหญ่เจอกันปีละครั้งอะไรเงี้ยนะ
นั่นแหละเจอปีละครั้งอ่ะปีนี้อาจตอบแทนผู้ถือหุ้น
นะครับก็ต้องมานั่งติดตามกัน
เย็นๆแต่ ผมไปดู volume เมื่อเช้านะคุณประสิทธิ์ volume ยังคงแน่นเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ครับผม
ติด1 ใน 20อ่ะ
นะซ้ายขวาซ้ายขวา
ดูท่านี่ คือตอนนี้บริษัทปฏิเสธยังไงก็ได้นะคุณประสิทธิ์เรื่องเซ็ต50ของกันกุลนะ
ครับผม
แต่ผมดูจาก volume แล้วเนี่ยปฏิเสธยาก
อืม
ปฏิเสธยากกันกุลน่าจะอยากจะเข้าเซ็ต50
อ่ะก็ต้องเอาใจช่วยแหละพูดง่ายๆอ่า
อาจารย์ช่วย นี่คือถ้าเข้าเซ็ต50นี่ผู้ถือหุ้นทุกคนนี่ happy กันหมดเลยนะผมบอกให้หนึ่งคือผู้ถือหุ้น happy สองคือบริษัทลูกที่เขาจะทำ IPO เนี่ยก็ happy ด้วย เพราะว่าถ้าแม่เข้าเซ็ต50ได้เนี่ยโดยชื่อเนี่ยมันจะดังละแล้วก็พอลูกทำ
ครับผม
IPO เนี่ย นะมันก็ต่างชาติก็จะรู้จักไปโดยปริยาย
อืมครับผม
มันก็ นะ
คือไม่ได้โนเนมอะเนาะพูดง่ายๆเออ
ใช่ไม่โดนเดมแล้วผมบอกเลยนะไอ้เรื่องเซ็ต50เนี่ยผมพูดผมเองนะไม่เกี่ยวกับกันคุณนะแต่เราดูพฤติกรรม
เอาแต่ ที่แน่ๆนะ ตัวของกันกุลเนี่ยเขาติดในเซตนะเซต
ระหว่างการ
CLMV นะ
ใช่
เออเขาอยู่ในเซต CLMV นะฮะตรงจุดนี้วันนี้หุ้นในกลุ่มของพวก CLMV นี่ก็เคลื่อนไหวกันอย่างคึกคักนะตรงจุดนี้
ใช่ใช่ใช่
นะเดี๋ยวว่าเขาก็คือ
แต่ คุณได้อยู่เซ็ต100มานานแล้วนานหรือยังคุณติดนานแล้วมั้ง
โอ้นานแล้วนานแล้วคงก็ต้องได้เวลาเลื่อนชั้นนั่นแหละใครจะมาเรียนซ้ำชั้นซ้ำชั้นมาหลายๆปีนะ
อุ้ย
<laughs>
คือถ้าเข้าเซ็ต50ได้นี่ประมาณเดือนพฤษภาคมนี่เน้น พุ่งไป MSCI ต่อเลยนะเนี่ย
อืมครับผมต้องลุ้นต้องลุ้น
โอ้ถ้าเกิดว่าไป MSCI นี่คุณสมบูรณ์นี่เนื้อหอมทันทีเลยนะ
<laughs>
ดรสมบูรณ์นี่เนื้อหอมทันทีเลยนะ
ครับผม
ถ้าผู้ฟังอยากรู้ว่าเข้าเซ็ต50แล้วเป็นยังไงเนี่ย แบบมันก็จะเหมือนกับ RBF อ่ะที่เข้าเซ็ตร้อยอ่ะคุณดูแล้วกัน RBF จาก4บาทอ่ะแต่พอเข้าไปอยู่ในเซ็ตร้อยแล้วเป็นยังไง นะกันกุลก็เหมือนกันจากเซ็ตร้อยไปเซ็ต50เนี่ย
อืม
ไม่อยากจะคิด
ครับผมนะถือไปเลยต้องมานั่ง ติดตามกันนะผมว่าช่วงนี้หุ้นในหลายตัวต้องบอกว่าเกมมันร้อนแรงนะแต่ว่าคือแบบว่าเก่งก่อนงบออกอ่ะพูดง่ายๆนะครับอย่างวันนี้ตัวของยูเข้มนะคุณธนพงศ์นะโอ้โหวันนี้ยูเข้มแบบ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
ขึ้นไปไกลสูงสุดใน4.80 บาทอะนะฮะแล้วก็ย่อลงมาตอนนี้อยู่ที่4.62 บาท
อือฮึ
นะครับก็ถือว่าเล่นแบบว่าดูเดือดดูเดือดวันนี้เกม ยูเข้มนะไม่รู้จะเขาเพิ่งติด cash balance
ครับ
นะหุ้นติด cash balance ต้องไปดูให้เห็นว่า หน้างบการเงินน่าจะออกวันศุกร์นี้ครับคุณธนพงศ์เท่าที่ได้ยินมา
คุณเพิ่งมาเล่นนะตอนเที่ยงนี่เองนะ
<laughs>
เล่นมาตอนเที่ยงนี่เอง
ครับผมนะถือว่ามี หุ้นมีไฟแล้วกัน นะมีไฟ
ครับผม
น่าติดตามนะตัวของยูเข้มถือว่าแบบว่าแหม่ไต่ขึ้นมาแบบทำไฮใหม่ๆก็ นะเรียกว่า เชิดหัวขึ้นนะสำหรับตัวของยูเข้ม
ครับ
นะครับถัดจากตัวของยูเข้มนะครับวันนี้มาดูตัวของ NCL
NCL นี่
นะ
NCL อ่า
ถือเป็นโลจิสติกผมว่าเรื่องของ ความสามารถในการทำกำไรในฝั่งของ
วันนี้ก็เพิ่งเริ่มเล่นตอนเที่ยงเองนั้นเนี่ย
ครับผมคงเห็นยูเข้มแรงอ่ะ ทำใจไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ทำใจไม่ได้ขอเกาะตามนะพอยูเข้มแผ่ว NCL ก็แผ่วเอางี้แล้วกัน
อ๋อแต่ช่วงครึ่งปีหลังนี่น่าสนใจนะผมได้ข่าวว่าโอ้ได้งานฉีดวัคซีนเยอะเลยนะ
ก็ต้องมานั่งดูกันครับอันนี้เป็นแผนแล้วกันเนาะผมว่า
เออ
นะเผื่อว่าทางเท่าที่ได้ยินมาฝั่งของกลุ่มทุนใหม่แล้วกันนะพูดง่ายๆเดี๋ยวเขาเข้ามาเนี่ยเขามา ทำให้ธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของพวก ICT นะอย่างที่คุณธนพงศ์บอกฉีดวัคซีนอะไรพวกนี้นะฮะเรียกว่าจะมีรายได้ต่อคงต่อเข็มเขาพยายามจะสร้า
ครับ อืม
งรายได้ที่ไม่ใช่แบบอะไรเป็น non logistic เนาะพูดง่ายๆนะครับก็เป็นที่ติดตามนะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นในเชิงของภาพบวกนะครับตรงจุดนี้ผมว่าเรื่องราวของ
ครับผม
NCL เนี่ยคง มาในกลุ่มของกลุ่มใหม่นะผมว่าเป็นอะไรที่น่าจะเร้าใจนะในกลุ่มของคุณเก่าก็น่าจะ พักผ่อน <laughs> นะครับ
คุณเก่านี่ก็ดีอยู่แล้วนะ เป็นเจ้าของสายเรือเองด้วย
ครับผม
แต่งบน่าจะดีงบน่าจะติดงบน่าจะดี
นะ ครับผมคงก็ดีดลูกคิดนะว่าโอ้ถ้ากำไร ไตรมาสหนึ่งปีนี้ไตรมาสได้20 20ก็ได้80 ล้านอย่างเงี้ยนะฮะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ต้องมานั่งดูกันฮะตัวของ NCL ก็ที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแบบงบออกมาทีนี้แบบกุมขมับอ่ะพูดง่ายๆงบไม่ได้หล่อไม่ได้สวยอ่ะนะฮะ
อืม อืม
แต่มารอบนี้ต้องบอกเลยว่าแหมภาพรวมของโลจิสติก ภาพใหญ่มันดีอ่ะพูดง่ายๆนะ NCL ก็อยู่ใน
ใช่ครับ
หมวดของโลจิสติกก็ต้องดีไปด้วยเอาเงี้ยไม่คงไม่ น้อยหน้าเอาไว้แล้วกันนะฮะตรงนี้เรียกว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันผมว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะของ NCL ต้องบอกเลยว่า วันหนึ่งเราต้องนัดทางคุณอ้วนนะพูดง่ายๆ
ด็อกเตอร์
ไม่ใช่ด็อกเตอร์คุณอ้วน
<laughs> โอเค
นะฮะถือว่าเป็น
ได้ได้ครับคุณ
ครับผมถือว่าเป็นนัก
สิทธิ์ทิ้งท้ายเลยครับ
ครับผมนะผมว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับหุ้นที่มีบทบาทมีความเก็งกำไรกันในเรื่องของที่ว่าคาดว่างบไตรมาส 2จะออกมาดีก็เป็นอะไรต้องมานั่งติดตามทั้งส่วนของ UCHEM NCL
ครับ
นะและกันกุลครับผม
ครับ ลีโอด้วย
ดีโอครับผมนะฮะ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ครับผมนี่คือการพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองนะครับรายการ Make Money FM 91 MHz ที่มีการพูดคุยกันทุกวัน อังคารแล้วก็วันพุธของทุกสัปดาห์นะครับนี่คือรายการ บุกโต๊ะข่าวบกนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยนะครับถ้าอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ hooninsight.com ครับผมสำหรับรายการบุกโต๊ะข่าวบกในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม